มื้อนี้วันที่ 4 พ่อใหญ่ก็พาอาจารย์แก้ว ไปงาน กฐินวัดป่าหนองหวายหลวงพ่อเหลี่ยม วัดป่าหนองหวายเพิ่นทอดกฐินเพิ่นไปนี่แล้วก็ อิหยังเกาะเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพิ่นสร้างโรงพยาบาลสมทบ แล้วก็เป็นวันอายุวัฒนะผู้เฒ่านำวันที่5พฤศจิกา พาอาจารย์แก้วไปตะวานพุ่นแล่นรับส่ง พระใครอยู่เรา ถนัดขับรถเราบ่ได้จมเมื่อยจมบ่เมื่อยไป พาส่งแม่ออกกรุงเทพแน่แม่ออกวัดเจ้าของแน่พระวัดเจ้าของแน่พระวัดอื่นแน่ ส่ง รับส่งม่วน ม่วน ได้เฮ็ดงานแนวนี้ม่วนจารถี <laughs> อยู่ซื่อๆเราก็อยู่ปัญหาเฮ็ดเราก็เฮ็ดขับรถ วันที่4งานแล้ววัดธรรมก็แล้ววัดอุบลวันเฮาก็แล้วสำบายแล้ววันนี้อยู่เหมาะๆแมะๆอยู่ปกติ ฮอดยามหนาวก็ดูแล สุขภาพเจ้าของแม่ชีเฒ่าอยู่กันเหมาะๆแมะๆสวดมนต์ทำวัดอาจสิบ่ได้ร่วม อยู่วัดอยู่กุฏิเจ้าของก็อยู่รู้จัก สวดมนต์ทำวัดเฮ็ดกิจเจ้าของไป อยู่นำกันโดย ผาสุก ยามมื้อเช้าก็จัดเตรียมอาหารขึ้นโต๊ะรับประทานฉันภัตตาหารแล้วก็ ทำเพียรอยู่กุฏิเจ้าของเฮ็ดหยังก็พากันเฮ็ดอยู่เหมาะๆแมะยามแลงยามหนาวบรรยากาศดี งานการเดินทางก็ อยากไปก็ไปนำอาจารย์ว่าอยากไปก็อยู่ พระบางเทื่ออาจสิไปเบิดหรือว่าอยู่บ้าง แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัย มันยังงานอยู่สองงาน ยังงานอยู่สองงานก็บ่ทัน ก็สิไปนอนนำเพิ่น8 9 9 10วัดปอคอนี่อยากไปฟังเทศน์ก็ไปวัดปอคอวันที่ มันตรงกันอยู่10 11รู้จังไดวัดปอคออาจารย์ก็บ่ทันได้เบิ่ง ตาราง เดี๋ยวสิแจ้งยอดค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่าย ก็ญาติโยมทางออนไลน์บ้างแล้วก็ญาติโยมแม่ ชีพ่อใหญ่บ่มีผู้นี้บ่มีผู้ใดมาจังหันเมื่อยบ่จักคือ <laughs> เอาจริงเอาจัง งานแล้วไปไผไปมันคือกันเขา ให้เขาหัวเขาสวนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเกี่ยวเขาบ่ทันแล้วก็มีบางคนเคิกมาหยุดเกี่ยวเขา เบ็ดเสร็จรายรับเบ็ดเสร็จบ่ทันหักค่าใช้จ่ายอาจารย์รวบรวมจากออนไลน์แน่แล้วก็จากญาติโยมมาทำบุญอยู่วัดเฮาแน่ มันขาดเคลื่อนที่แรกแจ้งโยมเอาไปแจ้งลงไป มันก็ยังบ่ทันนิ่งแล้วก็ยังบ่ทันถูกต้องแต่ว่านี่ ก็ตามที่พอคิดออกพอจดไว้ แล้วก็ รวบรวม มื้อนี้ ยอดทั้งเบิดที่เป็นบุญกฐินวัดป่าอุบลวันปีพ.ศ. 2567นี่ยอด รวม โดยที่ยังบ่ได้หักค่าใช้จ่ายคือยอด 447,851 บาท นี่คือยอดรวม บ่ทันหักค่าใช้จ่าย มาจากสถานที่นั่นสถานที่นี่บ้าง บัดนี้ค่าใช้จ่ายนี่ทั้งเบิด ค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ก็มีค่าถวายพระ ถวายครูบาอาจารย์มาร่วมงานตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้า มาทั้งเบิดก็ประมาณ50วัดโดยประมาณนะนี่อาจารย์ประมาณ50วัดพระภิกษุสามเณร60ถึง80รูป เทิงเช้าเทิงแลงอยู่บ้างบ่อยู่บ้างโดยประมาณ ถวายเพิ่นเบิด 44,000 บาท 44,000 บาท ตัวเลขกลมๆแล้วก็กัณฑ์เทศญาติโยมร่วมกันถวายกัณฑ์เทศ9กัน8กัน8กันรวมทั้งเบิด 9,000 บาท รวมทั้งเบิด 9,000 บาท แต่อาจารย์แจก จ่ายใบปรณาไป หลวงพ่อ 2,000 กัน1กัน2กัน3กัน4กัน5กัน6กัน7กัน8กันละพัน แต่ว่าญาติโยมทำบุญมาจักบาทกับบ่จักโยมเข้าไปนับอยู่ในกองอำนวยการอาชีหมื่นกว่าบาทโยมทำบุญกันเทศน่าสิหมื่นกว่าบาท แต่ว่าใจเพิ่นไปซะแท้ 9,000 บาทเก้ากัน ถวายนะบ่แม่นจ่ายถวายครูบาอาจารย์บูชาธรรม แล้วก็ค่าอาหารโรงครัวซึ่งเพิ่นเบิกรวมแล้วเบิกจากวัดไป 1,500 15,000 นะ 15,000 ยอดโยมสมทบ แม่ออกเฮา สมทบก็ 3,570 บาท แต่ว่าเพิ่นใส่เบิดจริงๆเอาตัวเลขกลมๆที่เพิ่นใส่คือ 16,270 บาท ในค่าอาหารที่เพิ่นเฮ็ดเตรียมต้อนรับ กัลยาณมิตรเตรียมขึ้นโต๊ะอาหารถวายพระ ทั้งเบิด 16,270 บาท แล้วก็ค่า น้ำปานะ พระ ชากาแฟน้ำปานะนี่ 7,000 เบิด 7,000 บาท แล้วก็ค่า โยมคู่นิดเพิ่นเป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวมา 5,000 อาจารย์เอาใส่ ซื้อเกี่ยวกับมาเฮ็ดปรมัตถ์ ถวายพระช่วงบ่ายของวันที่1เทิงก๋วยเตี๋ยวเทิงน้ำปานะนี่เบิด 10,000 บาทพอดีรวมกับของคู่นิดก็เป็น 15,000 คือกันนั่นล่ะน่าสิประมาณนี้ อาจารย์จดไว้ที่เขาเบิกไปที่เขาเอาไป แล้วก็ เฮ็ดเสื้อที่ระลึกยังไปแจกญาติโยมที่มาร่วมงานผู้ใดแน่บ่ได้แน่ผู้บูชาแน่บ่บูชาแน่บ่เป็นหยังเบิด 28,000 นะครับไปเฮ็ดเสื้อที่ระลึก 28,000 ค่าใช้จ่ายรวมๆเอาให้ ตัวนี้กรณีพิเศษเอาให้ค่าสร้างซึ่งหักออกจากเงินกฐิน เอาให้ค่าสร้างหาบเรามาเฮ็ดปูกระเบื้องมาฉาบมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเอาให้ล่ม 12,500 บาท 12,500 บาท รวมๆแล้วค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จที่เอาเงินกฐินออกไปจ่ายไป ซึ่งเป็นเงินกฐิน 120,000 แม่นบ่ล่ะ 120,000 ยอดรวมรายจ่ายอยู่ไสน้อบ่ได้เขียนไว้บ่ 120,000 นี่ล่ะโดยประมาณรวมๆแล้วที่อาจารย์เว้าไปเมื่อกี้นี่ เครื่องค่าน้ำมันรถค่าอาหารค่านั่นค่านี่ค่าสร้างปูกระเบื้องนำค่ากันเทศค่านั่นค่านี่รวมๆแล้ว 120,000 เท่าใดดอกปลายมันบ่ได้จดไว้ <laughs> จดไว้อยู่ตัวหันอยู่ในโทรศัพท์ ยอดที่สินำฝาก 320,000 321,081 บาทฝากธนาคารไว้ เพราะว่ายังสิเอาไป ถืออาจารย์เจตนาแจ้งญาติแจ้งโยมล่ะปีนี้สิ ไปจ่ายค่ารถยานพาหนะ ยานพาหนะคือรถตู้ให้มันเสร็จให้มันแล้วเดี๋ยวอาจารย์สินัดญาติโยมอีกมื้อนึง บอกพ่อใหญ่ไปเป็นพยานนำกันไปจ่ายไปโอนออกทำเรื่องโอนออกมา เอาเป็นชื่อวัดชื่อว่าชื่อ เอามาเป็นของเฮา ให้มันแล้วเสร็จสิ้นไปซะปีนี้จ่ายสิได้จ่ายเขา 417,876 บาทรถตู้ เป็นตัวเลขเป๊ะๆมาล่ะ 410,000 กับเงินเก่ากับเงินใหม่แน่รวมๆแล้วก็สิพอดีหั่นนะจ่ายไปก็ยังเงินติดวัดไปแน่จัก บ่จัก100 200 <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นโอ้มันได้ประโยชน์นำมันได้เนาะไปงานก็ง่ายเนาะเห็นบ่ว่ากันไปแต่โคบๆไปพ่อแน่บ่พ่อแน่วัดนั้นแน่วัดนี้แน่ แต่ว่าก็เป็นบุญอยู่ดีอยู่เบิด ยันเบิดนี่เฮ็ดนี่ก็เบิด130,000 140,000เด้นี่เฮ็ดนี่เบิด140,000เบิด140,000บ่น้อยคือกันเด้เบิด140,000ตัวนี้พิเศษตัวนี้เงินเก่าแน่เงินใหม่แน่เงิน อันนั้นแน่ตัวนี้เดี๋ยวสิแจ้งรายละเอียดอีกเทื่อนึงโตเฮ็ดน้ำโลงต้อนรับโลงปะนะนี่ รวมๆแล้วถึงค่าสร้างเพราะว่าค่าสร้างตัดออกเอาเงินกฐินใส่ ค่าสร้างตัดออกเอาเงินกฐินใส่ แต่ว่ารวมๆกับค่าเงินกฐินกับค่าสร้างนี่ก็บวกกันเข้าไปนี่ 12,500 บาทนี่มันอยู่ประมาณ140,000ค่าวัสดุมัน130,000ค่าดินค่าอิฐค่าหินค่ากระเบื้องค่าปูนค่าสังกะสีค่าเหล็กอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้รวม เบ็ดเสร็จเสร็จสิ้นภารกิจสร้างประโยชน์เมื่อยแต่ว่าก็ได้วัตถุได้ อิหยังหลายๆอย่างปีนี้ก็ได้โรงต้อนรับได้ แล้วเรื่องรถลาอิหยังต่างๆก็ บริหารไปญาติโยมทำบุญมาเขาก็มาหลายตัวละ มาสร้างน้ำทำบุญมาวัดมาว่าวัดธรรมที่หลายแห่งคือวัดธรรมวัดครูบาอาจารย์ มาทำบุญเพิ่นได้ ยอดกฐินเพิ่นได้ปัจจัยบำรุงทนุบำรุงวัดจักบาทบ่อาจารย์ก็บ่ได้สอบถามเพิ่น แต่ว่าหันคนหลายฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่นจัดให้เทศน์กันสุดท้ายกันที่เก่าโอ้ยบ่ลุกเลยแล้ว บ่ได้ฮู้ซา <laughs> บ่ลุกเลยแล้วเว้ยโอ้ยเมื่อยเว้ยลอยเบิดอโลดขาทั้งหลังขาทั้งหลังนี่มันบ่อันนั้น เพิ่นจัดให้เพิ่นจัดเทศน์ไว้เก้ากันจังว่าเพิ่นให้เทศน์กันสุดท้ายอาจารย์ตวงต่อเทศน์ให้เพิ่นถึงเทศน์ เจ้าของก็พักผ่อนซะโอกาสหน้าจังว่ากันใหม่ ไอ้ ก็ดีก็อยู่พากันอยู่กันไปหลายอย่างหลายแนวเมซี่ก็ล้มจนได้ไปโรงพยาบาลบุญแล้ว ได้อานิสงส์ <laughs> ดูแลเจ้าของไปเฒ่าละ ดูเฒ่าแล้วเบิ่งอิหยังก็เบิ่งเฮ็ดแต่ใดมันปลอดภัยก็เฮ็ดเบิ่ง
บุญบ่หลายนี่บ่สลบ มันลงแห้งทางดี
แม่ บ่แตกบ่
บ่แตกคือว่ามันลง
เขาสแกนแล้วบ่ อันโน
ได้ยินแต่เสียงเสียงมันดัง
หัวโน หัวโนบักใหญ่หนึ่ง
มันลง ได้ยินแปะเลย
แม่นั่นก็เมื่อลูกเกิดอุบัติเหตุ
คอยแม่เอ้ย
จักสิว่าจั่งใดไปเบิ่งกันเอาแย่งกันเอาเฮ็ดจั่งใดครอบครัวมันบ่ธรรมดาปานใดเด้ จักเลาชื่อหยังอาจารย์ก็บ่รู้จักฮอดชื่อเลายากงานยากการเลามา
จังได
เรามารู้เรามา
บ่เนาะ
หนีฮ้อนมาเพิงเย็น หนีฮ้อนมาเพิงเย็นอยู่ทางนอกอยู่ทางโลกมันฮ้อนมันวุ่นวายหลายมันทุกข์มันลำบากหลาย อันนี้อย่ามาเพิงวัดเพิงวาเพิงครูบาอาจารย์มามันก็บ่ง่ายปานใดเด้ซ้ำสิผ่าดง ซ้ำสิผ่าดง วิบากผ่าดงได้อาจารย์คือกันบ่ว่าแต่โยม ซ้ำอาจารย์สิอยู่เป็นพระได้บ่ง่ายปานใดเด้ ซ้ำสิอยู่เป็นพระเป็นครูบาอาจารย์ได้บวชมีศรัทธาตั้งมั่นตั้งหลักอยู่ในศาสนาได้นี่ แนมกลับหลังไปตั้งแต่บวชใหม่ๆตั้งแต่ มื้อแรกเดือนแรกปีแรก ทรมานเด้มันวุ่นวายทางนอกมันคิดท่านพ่อฮอดแม่คิดฮอดรายได้คิดฮอดชีวิตครอบครัวคิดคู่แนวแหล้วชีวิตเจ้าของสิไปจั่งใดมาจั่งใด ซ้ำสิผ่าดงพวกนั้นมาได้มันเป็นการขัดเกลาอย่างหนึ่งเด้มันเป็นการทดสอบขันติสอบกำลังจิตกำลังใจกำลังบารมีของเฮาอย่างหนึ่ง ผู้ใดคิดว่ามาอยู่วัดสิอยู่แล้วก็สิดีเอาโลดสงบเอาโลดนั่นคิดผิดมันต้องผ่านก่อน ผ่านเรื่องราวผ่านความคิดเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่าเฮาสร้าง เหตุของความวุ่นวายสร้างเหตุของความยึดมั่นถือมั่น มาหลายแล้ว เฮาสร้างชีวิตครอบครัวเรื่องจิปาถะเรื่องอยู่ทางนอกนั่นจักเป็นเรื่องใดตัวเรื่องใดแน่ บาดเฮาสิมาคิดว่ามาอยู่วัดมันสิสงบคือคิดเลยมันก็บ่คือคิดแต่ว่าบางคนก็ได้เพราะว่าหยังบุญบารมีวาสนาเขาดี บางคนเขาบ่ได้ยากลูกก็ดีรู้จักความทรัพย์สินเงินทองก็บ่ได้ขาด ตกบกพร่อง ร่างกายก็พอไปพอมาเขาเจ้าก็มีศรัทธาในการปฏิบัติเขาเจ้าก็มาอยู่แบบสงบระงับได้เท่านั้นบุญเขาดีบุญเขาหลาย บางองค์บางท่านเพิ่นบวชเพิ่นก็ มี ชีวิตที่ดีมีครอบมีครัวมีธุรกิจมีการมีงานแต่ว่าเพิ่นมีบุญบวชเพิ่นมีศรัทธา เพิ่นก็มาบวชเพิ่นบ่ได้คิดถึงเรื่องม่วนนั้นแต่ว่าก็คิดถึงเรื่องใหม่คือเก่านั่นล่ะคำว่าชีวิตคำว่ากิเลส มันละปลงบ่ได้พอแนวดอกมัน บ่คิดเรื่องหนึ่งมันก็คิดเรื่องหนึ่งบ่พะวงเรื่องหนึ่งมันก็พะวงเรื่องหนึ่งมันเป็นจั่งซั้นเพราะว่าหยังใจเฮามันมีกิเลสเฮาเป็นปุถุชน เฮาสิมาสงบศรัทธาอยู่ได้สำบายไปเลยมันก็ บ่แม่นวิสัยของปุถุชนมันวิสัยของคนมีกิเลส มันต้องได้สู้กับความบ่ได้ดังใจสู้กับความทุกข์สู้กับเรื่องราวต่างๆปัญหานี่มันได้คบคิด อย่างเดียวที่เฮาสิเฮ็ดยืนหยัดไปได้ก็คือตบะการประพฤติปฏิบัติ สร้างความคุณงามความดีสร้างบุญสร้างความเพียร สร้างใจที่มีเมตตากรุณาสร้างจิตสร้างใจที่มีคุณธรรมอดทนสร้างจิตสร้างใจสร้างปัญญา ได้ยินได้ฟังสร้างสุตตะสร้าง อินทรีย์บารมีแล้วก็สู้ไปค่อยเบาบางลงไปตามกาลตามเวลานี่อาจารย์ผ่านมา12ปีนี่ปีที่12นี่ มันเริ่มเบาบางมาแต่ละปีปีแรกหนักคือกันเด้เพราะว่าก็ฮู้จักเนาะอาจารย์ก็คนอยู่บ้านทางนั้นบ้านเกิด พ่อแม่ก็เป็นลูกผู้ใหญ่พ่อแม่ก็บ่ได้มีเงินมีทองบ่มีทรัพย์สมบัติหาเช้ากินค่ำ ก็คิดติล่ะคิดนำพ่อนำแม่สิอยู่จั่งใดสิไปจั่งใดสิกินจั่งใดสิพากันเฮ็ดจั่งใดก็คิดปีแรกบวชเทิงบวชเทิงคิด อันเดียวที่สู้ได้ก็คือบำเพ็ญปฏิบัติแล้วก็อดทน ปล่อยวางบ่พยายามคิดระงับความฟุ้งซ่าน ก็อยู่ไปภาวนาเฮ็ดข้อวัตรปฏิบัติเฮ็ดกิจวัตรอยู่นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไป บาดมันก็ค่อยเบาบางลง เหตุที่เฮาปฏิบัติเหตุที่เฮารักษาศีลรักษากายวาจาใจรักษาศีลน่ะ เหตุที่เขามีจิตที่มีความเมตตากรุณานะมีความกตัญญูกตเวทีนั่นเหตุทั้งในน่ะ มันก็ค่อยเฮ็ดให้เฮาเบาบางลงรูปธรรมเรื่องราวความเป็นจริงมันก็ค่อย ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับในเหตุทั้งในมันนำมาสู่ภายนอก ปีหนึ่ง2ปี3ปี4ปีมันก็ค่อยบางลงบางลงปัญญามันเพิ่มขึ้น จิตใจที่มันยึดมั่นถือมั่นมันก็ค่อยค่อยคลายออกคลายออก เรื่องราวต่างๆที่มันหมักหมมที่มันเป็นอกุศลเป็นบาปในใจมันก็ดีขึ้นเพราะว่าบุญมันหลายขึ้น บวชแต่ละปีแต่ละปีนี่บุญหลายขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่เด้เพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญทุกมื้อ ทุกวินาทีที่เฮาได้ตื่นขึ้นมานะรักษาใจละเบื้องต้น ใจเฮาอย่าไปโกรธไปโลภไปอิจฉาริษยาไปคิดบ่ดีนะไปดำริในสิ่งที่มันบ่ดี สร้างใจที่ให้มีความสงบระงับเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คิดดีนำกันนั่นตัวนี้ล่ะตัวสำคัญ ตื่นขึ้นมารักษาใจซะก่อน กายเฮาก็เฮ็ดหน้าที่คือแม่ชีคืออันนั้นก็พากันจัดเตรียมอาหารทำความสะอาดสถานที่พักที่อาศัยโรงกอกโรงครัวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกันไปนี่คือกายมันเฮ็ดใจสำคัญคือกันใจก็ต้องรักษาคือกันกายเฮ็ดใจบ่ดีก็บ่ได้คือกันเด้ มันเป็นวิบากคือกัน พระสงฆ์องค์เณรคือกันมันตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เฮ็ดหยังสวดมนต์ทำวัตรเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดกิจคือกันโยมก็เฮ็ดกิจคือกัน รักษาใจรักษากาย แล้วก็ต้องสร้างตบะความอดทนสร้างความเพียรสร้างคุณธรรมกันในใจ แล้วก็บ่แม่นว่าสิได้เลยภายในปีหนึ่ง2ปีมันก็ค่อยเบาลงเบาลงหัวใจมันก็ บุญมันหลายว่าง่ายๆซะบาปมันน้อยลงบุญมันหลายเกินบาปมันน้อยลงเขาเอิ้นว่าละบาปบำเพ็ญบุญนี่ล่ะใจเฮาก็ชำระอยู่ตลอด ปีหนึ่ง2ปี3ปีไปมันก็ค่อยพออยู่ไปคู่มื้อนี่สำบายสำบายให้คิด ฟุ้งซ่านก็บ่คิดก็ทำหน้าที่บริหารเจ้าของจัดการจัดจิตใจเจ้าของจัดการชีวิตเจ้าของ แล้วก็ ดูแลสิ่งที่เจ้าของรับผิดชอบไปตามสติตามปัญญาบ่ได้คาดหวังอิหยังหลาย มัน ก็พัฒนาเด้สติปัญญาพัฒนาความรู้ความเข้าใจพัฒนา คุณธรรมในใจพัฒนา เฮาก็ยังบ่ทันได้เป็นอริยบุคคลเฮาก็ยังเป็นปุถุชนเฮา ก็ย่อมเข้าใจตัวนี้ แต่ว่าความเบาบางความสำบายใจความโล่งความใสความสว่างสะอาดมันเพิ่มขึ้นลักษณะของการปฏิบัติต้องใช้การใช้เวลาแล้วก็เฮ็ดอยู่ต่อเนื่อง เฮ็ดอยู่เป็นเนืองๆเฮ็ดอยู่เป็นประจำ เฮาสังเกตเบิ่งโลดตอนเฮาเป็นโยมเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่นี่เห็นบ่มันบ่ไปไสมาไสเห็นบ่วนอยู่ มันบ่ไปไสมาไสนักบวชนี่มันได้เต็ม 100% มันพัฒนาไว้คันแม่นเปรียบกันแล้วนักบวชนี่สิแล่นเอานะแต่ว่าญาติโยมนี่สิย่าง ลักษณะของรูปธรรมนามธรรมมันไปนำกัน จั่งว่าให้พากันตั้งใจเอา ยามแล้งมาจั่งซี้ มันก็บ่ได้มีอิหยังหลาย ยามหนาวยามแล้งยามหยังเฮาก็อยู่ของเฮา มีหยังก็เฮ็ดไป ผู้เฒ่าก็รักษาดูแลสุขภาพเจ้าของนำ รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจเจ้าของไปนำ อันใดที่มีปัญหาก็แก้แหละ เฮาเป็นผู้ปลูก ถ้าเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับตัวเฮา เกี่ยวกับครอบครัวเฮา เกี่ยวกับชีวิตเฮา เฮาต้องแก้ เฮาต้องแก้ แก้ด้วยคุณธรรม แก้ด้วยสิ่งที่เฮาพอแก้ได้ โดยที่บ่ผิดศีลผิดธรรมเด้ โดยที่บ่เอาเล่ห์เอากลทางกิเลสมาเฮ็ด เฮาแก้ไปโดยคุณธรรม โดยความดี แก้โดยความอดทน แก้โดยสิ่งที่ควรแก้นั่นล่ะ ตัวนี้คือเฮาปลูก เฮาก็ต้องแก้ แต่ว่าสิ่งที่เฮาควรเฮ็ดคือเจริญศีล เจริญธรรม คุณธรรม สร้างน้ำทำบุญ ลักษณะการเป็นอยู่ของเฮามันก็สิค่อยปลด ค่อยเบา ค่อยบางออก ถ้าเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่มีหยังหลาย แม่ชีเฒ่าแล้ว เรื่องทางหลังก็คือสิบ่หลาย ก็คือสิเป็นเรื่องของทางโลกไปละ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของเจ้าของนั่นล่ะบัดนี้ กายใจ ใจกายบ่หยังมันบ่ได้ดอก กายมันเป็นเรื่องของสัจจะ คือธรรมชาติ ธรรมะของมัน กาย แต่ว่าใจของเฮามันฝึกได้ กายเฒ่าใจบ่เฒ่าก็มีเห็นบ่ กายป่วยใจบ่ป่วยก็มี ก็ยังเห็นเลย แต่ว่าถ้ากายบ่ป่วยใจป่วยหนักคือกัน ถ้าป่วยเทิงกายป่วยเทิงใจนี่แฮ่งหนัก จั่งว่าตัวใจนี่ตัวสำคัญ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน จั่งว่าก็ขอฝากไว้ มื้อนี้ก็แจ้งญาติแจ้งโยมทั้งออนไลน์นำ แจ้งผู้เฮาอยู่นำกัน ซอยเหลือกิจการงานกัน พระสงฆ์องค์เณรกัน บางเทื่อก็ต่างคนต่างไป บางเทื่อผู้อยู่ก็อยู่ ผู้ไปก็ไปตามเหตุตามปัจจัยตามภาระหน้าที่ของไผของมัน แต่ว่าก็ขออย่างเดียวก็คือ ไปก็ขอให้คิดถึงกันในสิ่งที่มันดีๆนะ บ่แม่นว่าไปแบบซังกัน ไปก็ซังกัน บ่อยากคิด บ่อยากมาเหยียบฮอดซัง ตัวนั้นขาดทุนตัวนั้น <laughs> สร้างเหตุให้คนอื่นซังคนอื่นแล้วก็ไป หรือว่าเฮ็ดไปบ่ดีแล้วก็ไป คนอื่นซัง คนอื่นสร้างความบ่สำบายในสถานที่นั้นๆบ่ดี ตัวนั้นมันเป็นนิสัยบ่ดี วาสนาบ่ดี แต่ว่ามาก็เฮ็ดให้เขาฮัก อยู่ก็เฮ็ดให้เขาฮัก เขาเมตตา ไปก็เฮ็ดให้เขาคิดฮอด บ่แม่นอยู่ก็เฮ็ดให้เขาทุกข์เขาลำบาก ไปก็เฮ็ดให้เขาสำบายใจ ตัวนี้บ่ถูก <laughs> โอ้ย อดว่าแหน่ อดหนีแหน่ สิว่าทั้งผู้อยู่ก็สำบาย ผู้เป็นท่าเด้เนาะ แนวนี้เนาะ บ่แม่น <laughs> ให้ก็ มันแทนที่มันสิได้กำไร มันขาดทุนซ้ำ แทนที่มันสิได้ผลบวก มันได้ผลลบ ตัวนั้นก็บ่ดี ไปก็ให้คิดฮอด โอ้ พระองค์นั้นเพิ่นมาบวชนำ จะแม่นเพิ่นอ่อนซ้อน เพิ่นมาอยู่นำ จะแม่นเพิ่นดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ญาติโยมเคารพศรัทธาครูบาอาจารย์ได้เพิ่งได้พาได้อาศัย ไปมันก็ได้คิดในสิ่งที่ดีๆ คิดฮอด มาฮอด มาเห็นกราบก็สนิทใจ ถ้าไปบ่ดีบ่กล้ากลับเข้ามาฮอดหาอาจารย์หมดแล้วบางคนไปบ่ดีเฮ็ดบ่ดีใส่แล้วก็ไป มาอยู่นำก็สร้างความลำบากสร้างความบ่สำบายใจให้ก็ไป บัดหาสิกลับเข้ามาหาอาจารย์ก็บ่กล้าแล้วมาก็มาแบบบ่กล้ามาแบบ ลบๆเล็บๆบ่กล้ามาซ้ำลักษณะบ่ถูกปานใดบ่ถูกธรรมลักษณะนิสัยวาสนาบ่ดี เป็นอานิสงส์เป็นเหตุเป็นปัจจัยไปในภพภายภาคหน้าอยู่ได้ของม่วนนี้ เอาอนุโมทนาสาธุนำญาติโยมทุกผู้ทุกคนอนุโมทนาสาธุนำโยมที่ฟังอยู่ทางออนไลน์ บ่ได้ไลฟ์สดจักเทื่อไลฟ์สดอยู่ให้ฟังเทศน์เพราะผู้ใดติดตามก็สิฟังเทศน์ทั้งออนไลน์แน่ทั้งอันนั้นแน่บางงานบางหันนี่ เผยแผ่ไปให้ทั้งออนไลน์ก็หลายเด้เขาทำบุญมาทั้งออนไลน์นี่เป็นแสนคือกันเด้ เป็นแสนคือกัน ที่เขาโอนมาเคยมาแน่บ่เคยมาแน่นะผู้เคยมาแน่ผู้บ่เคยมาแน่ผู้ติดตามฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ทั้งบ้านทั้งจังหวัดอื่นประเทศอื่นแน่เป็นแสนแสนกว่าพุ่นรวมๆแล้วเกือบครึ่ง เกือบซ้ำกันกับผู้มาทำบุญอยู่วัดพุ่น <laughs> อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุให้ได้บุญได้กุศลหลายๆให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขชีวิตการงานการเงินมีความคล่องรวดราบรื่นมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งชีวิตการเงินการงานอนุโมทนาให้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญศีลธรรมให้เจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคน เอาต่อไปกับพระกันเตรียมตัวเดี๋ยวสิให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังอุทาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุโทภรโททิโร
วันนาโทปฏิภาณโท
โสกัสสะทาตาเมธาเวสุขังโสอติคาสติ อายุงทัตตวาปรังวันนังโสขันจะปฏิภาณโท ทีคายโยยาสวาโหติยะถายะทุปปัชชติติภาวะตุสัพพมังครัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต